สวัสดีค่ะ สืบเนื่องเมื่อวานนะคะ พี่โจ้ทำการพอกสดไปนะคะ วันนี้ก็ขุยฟูทั่วหน้านะคะ ขุยฟูทั่วหน้าดีมากนะคะ การผลัดเซลล์นะคะ ที่มีประสิทธิภาพนะคะ ขุยจะต้องฟูทั่วหน้าอย่างนี้นะคะ สาระสำคัญก็คือเราจะต้องไม่จับหน้านะคะ ไม่ถูหน้าแรงนะคะ หน้าก็จะยุบเร็วนะคะ ก็ยังมีอาการแดงบ้างเล็กน้อยนะคะ ขุยก็ฟูทั่วหน้าดีมาก เพราะเนื่องจากว่าพี่โจจะปะผงพอกไว้ตลอดนะคะ ไม่เคยห่างเลยนะคะ แล้วก็ครีมเราก็ทาปกติ พอทาครีมเสร็จปั๊บเราก็ปะผงพอกนะคะ ขุยก็จะฟูทั่วหน้าอย่างนี้นะคะ โอเคนะคะ ถ้าเราเข้าใจการทำงานของสมุนไพรแล้วก็ทำตามถูกต้องทุกกระบวนการทุกขั้นตอนนะคะ ก็จะสวยเร็วใสเร็วนะคะ ขุยก็จะฟูทั่วหน้านะคะ ขุยฟูสะใจมาก